ตื่นเต้นมากครับ
ว่า เป็นหนังแนวแบบน่ารักมากมากมาก
ในแบบเวอร์ชั่นแบบของเรา
ยังไงครับพี่หนุ่ม
เออเวอร์ชันแบบ
ใช่ครับผมใช่ก็จริงๆผมว่าทุกๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าตื่นเต้นตั้งแต่ที่พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเขากลับมาเจอกันแล้ว
ใช่
ใช่ครับแล้วก็วันนี้โอ้โหคนมาให้กำลังใจเยอะก็ตื่นเต้นไปด้วยครับใช่ครับ
ตื่นเต้นตั้งแต่เห็นสื่อแบบ
เออ
เยอะมากนะฮะขอบคุณมากๆนะครับมาเยอะ
ใช่ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
จริงๆ
บางส่วนมาเพราะว่านี่เลยการรวมตัวของพี่หม่ำเท่งโหน่งมันเป็นปรากฏการณ์เหมือนกันนะคะ
นะครับ เกือบไม่ได้ตัวมาเชียงรายน้ำท่วมเขาจะมา
ค่ะ
ก็ต้องเอาของอะไรไปช่วยก่อนไง
เรื่องนี้มันก็เป็นเส้นเรื่องของแม่นาคอีกแล้ว มันเล่าต่างยังไงกับเรื่องเก่าเรื่องก่อน
แต่การเล่ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับผมว่านะการเล่าแต่ละคนอย่างทิดน้อยก็เล่าอีกแบบหนึ่ง
อ่า
แดงพระโขนงเล่าอีกแบบหนึ่งแต่เรื่องนี้ก็เล่าอีกแบบหนึ่งฮะแต่ละเวอร์ชั่นไม่เหมือนกันครับ
เป็นจักรวาลเหรอคะอยากให้แบบพี่หนุ่มอยากให้เป็นจักรวาลไหมคะ
ต่อได้อีกฮะเห็นบอกจะมีภาค2ด้วย อันนี้คือภาค2
ค่ะแต่มีคนเดาว่าเป็นการเอาพี่หม่ำมาแกล้ง
มันไม่ได้แกล้งบางคนบอกแก้แค้น
เออเหมือนเอามาแกล้งนะคะมาแก้แค้นหรือเปล่า
บางคนบอกแก้แค้นผมว่าการแก้แค้นเนี่ยคุณเท่ง
ส่วนมาก ส่วนมากคนจะคิดอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
เพราะว่าพี่หมากเคย แกล้งโหน่งมา
อ่า
ทุกครั้งมาตายมั่งมาฉากเดียวมาไม่ได้พูดมั่ง
อ่า ครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้คนคิดว่าอ๋อโหน่งกลับแล้วเอาพี่หมากมาแกล้งไหม
อืม จริงไหมครับ
ครับ
อ่า พี่แบบรู้สึกไงบ้างคะเอาดูเหมือนเราโดนเอามาแกล้ง
เออ โดนล่ออยู่คนเดียวเลย
ซีน green screen ก็คือมันโดนทาเขียว
ก็สนุกดีครับ
เออ
สนุกดีครับสนุกดี
อ่า
ก็ตามที่เขาอยากได้นั่นแหละ
อืม
สนุกดีเพราะว่า
เจ็บใจไหมคะ
มันเจ็บใจไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาเป็นแค่เอ็กซ์ต้า
เอ็กต้า
อ่า
เป็นแค่ตัวประกอบไง
เออ
เป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองกันนั่นเอง
เออ
เดินผ่านอยู่ข้างหลังข้างหน้าแค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
เออ เดินเดินไปเดินมา
ใช่ใช่เดินไปเดินมาแค่นั้นเอง
เออ
แต่เวลาเขาเข้ากล้องนะฮะ
อืม
กล้องจะ close up เขาแค่เนี้ย
แค่ตา
แค่นี้จบแล้ว
เออ
บางซีนนะ
ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู
ค่ะ นี่แหละพี่หนุ่มเรื่องนี้มันยากยังไงคะเห็นถ่ายทำแบบว่ามันคล้ายๆเหมือนกับแคนดิดอย่างนี้เลยค่ะ
ต้องบอกยากก่อนยากคือเจอกันยากมากพระเอกคิวเยอะ
ค่ะ
นางเอกคิวเยอะพี่ไฮายคนนู้นคนนี้ทุกคนคิวเยอะหมด
ครับ
นะฮะ
ยัง
เออ
ผมว่า
ยัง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 
คือต่างคนต่างมีงานนะครับมันก็เลยยากจริงๆหนัง2 เดือนเนี่ยผมว่าเต็มที่แล้ว
อืม
อันนี้ลากไป 3เกือบ4อะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันมีกลางคืนไปเจอฝนอีกเจอฝนไม่เจอยุงอีก
ค่ะ อ๋อ
เออ
เจอเหล่าอุปสรรคไม่เกินทุนไหมคะ
ฮะ
เกินเกินงบไปที่ตั้งไว้ไหมครับพี่
เกิน
อะไรนะฮะ
เกินไหมคะ
เกินงบที่ตั้งไว้ไหม
อยากได้คืนตรงนี้
เออ
คาดหวังเท่าไหร่
อ๋อก็อยากให้ไปดูก่อนนะฮะไปดูแล้วบอกต่อ
เออ
นะครับไปดูแล้วบอกต่อหนังมีความน่ารัก นะฮะไอเรื่องเส้นหาก็ปล่อยหน้าที่ให้ ทางฮาเขาไป
ค่ะ
นะฮะไอความรักน่ารักของสองพระเอกหนุ่มเนี่ยพระเอกนางเอกเขาก็น่ารักกุกกิ๊กเขาไป
คือฉากคู่กันเนี่ย เห็นพี่หม่ำบอกว่าขอได้สัปดาห์แรก500
500 ล้านเลยเหรอ
สัปดาห์แรก500 ล้าน
อะไรนะ
ขอสัปดาห์แรก500 ล้านหรือเปล่า
ก็กะว่าอย่างนั้นแหละครับ ก็ ถ้าอาทิตย์แรกได้500ก็เอาหนังออกเลย พอแล้ว เอาหนังออกเลย
ให้เรื่องอื่นเขาฉายบ้าง
มักน้อย
ให้เรื่องอื่นเขาฉายต่อ คนมักน้อยครับผมเอาออกเลย
พี่หน่องกดดันไหมคะช่วงนี้หนังผีไทยเข้าเยอะมาก
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้กดดันอะไร
ผมว่าแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันมากกว่า ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมฮะบางคนคิดแบบเดียวกันแต่ ก็ไม่ได้เหมือนกันแบบเป๊ะครับ
ยาบ้างอยากถาม
แต่ต้องบอกก่อนว่า บทภาพยนตร์เนี่ย พี่หม่ำคนคิด ผมชอบมากนะทุกคนให้ดูนะต้องเอาใจช่วย นางนาค เพราะว่านางนาคน่ะ ไอ้มากอะมาเกิดแล้วนะ มาเกิดแล้วมาเกิดยุคนี้ด้วยและเกิดมาเป็นคริสด้วยเป็นซูเปอร์สตาร์แต่นางนาคอะยังไม่ไปเกิด ก็คือนางนาคนั่นแหละแล้วก็ทำยังไง ให้ผัวเขารู้ว่านี่คือเมียเก่านะ
คุณเท่งมันจะจบเรื่องแล้วเนี่ย
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย ดาวหน้าผีต้องเป็นเราตลอดเลยทำไมเนี่ย
ยัง
ก่อนกับคริส
จะได้ มาทิพย์
ใช่เป็นผีหลายเรื่องมากค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นผีแนวที่ไม่ได้น่ากลัวไงก่อนหน้านี้คือน่ากลัวแบบ ร่างทรงอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือน่ารัก
เป็นผีแบบน่ารักครับใช่
ร่วมงานกับพี่ๆกดดันไหมคะพี่ๆสามชาติ ก็กดดันนะคะเพราะว่าตอนที่อยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนูกับพี่คริสต้องเข้าฉากที่แบบเป็นซีนอารมณ์ดราม่าแต่ว่า
เนี่ยกดดันละ
แต่พี่ๆเขาแบบเล่นตลกกันหนูก็ต้องพยายามฮึบไว้ฮึบไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีสติอยู่ตลอดเนาะ
ใช่ได้ยินเสียงดังเปี้ยอย่างนี้ดังมาก
เขาตบกันเหรอคะ เขาตบแบบจริงๆเลยเหรอคะ
ไม่เห็นภาพเหรอคะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่จงด้วยอ่ะ
พี่นะคะกลับมาเป็นซุปตาค่ะเกิดมาเกิดใหม่แล้ว
เป็นอยู่แล้ว
จริงๆก็สนุกมากๆเลยครับใช่ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆด้วยครับแล้วก็จริงๆคือในกองอ่ะมันตลกมากคือมีบางซีนแบบอยู่ๆแบบสมมติว่าพี่โหน่งหรือพี่เท่งพี่หม่ำเขาคิดมุกอะไรได้เขาก็ให้พวกเราลองเล่นดูเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบมีบางซีนนะ ซึ่งทั้งคริสและยดาไม่รู้นะเขากำลังดราม่ากันอยู่ แล้วดราม่ากันอยู่แล้วจู่นี่วิ่งไปบอกผม เข้าเลย เข้าไปทำไมวะมึงเข้าไปเลย
มันไปดูในหนังเลย
ดูในหนังด้วยกัน
เล่าละ
ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย
สนุกมากครับ
พี่ไฮ
ตอนนี้อยากเข้าไปดูในโรงแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอเค
เรื่องนี้เป็นคนสวย
เป็นคนสวย แต่อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
ในเรื่อง
เป็นแม่พระเอกเป็นแม่พระเอกก็เออาก็จะให้ลูกเข้าห้องกันอย่างเดียว ก็สนุกสนานก็ในเรื่องมีตัวเลขด้วยนะ มีตัวเลขด้วย
จะชงลูกอย่างเดียว
ชงลูกอย่างเดียว
ไปดูในหนังไปดูในหนัง
ไปดูในหนัง
น้องฟอร์มน้องฟอร์มน้องฟอร์ม
ฟอร์มมาลูก
ฟอร์มมาคนเดียวเหรอ
มากับพี่นายครับสองคนมารถกันเดียวกัน
สองคนเลยครับผม ตามผมแล้ว
ดูโอฮะดูโอ
ครับ
ดูโอคู่ใหม่
สีกัน
อันนั้นพี่
อยากรู้อยากเห็นพี่ครับผม
ค่ะดูโอยังไง
เล่นเป็นใครเล่นเป็นใคร
อยู่ของผมเป็นอ่ำ
เป็นอ่ำนี่ผมเป็นทุยครับ
มีอ่ำมีทุย
ครับ
แล้วก็
สอน
ไอสอนที่คนหนึ่ง
สอนไม่ค่อยสบายช่วงนี้
ครับผม อยู่กับพี่คิดนี่แหละ
อยู่กับพี่คิดนี่แหละ
อยู่ด้วยกันแก๊งเดียวกันครับ
เป็นแก๊งใน
อยู่ในแก๊งของพี่มากครับ
ใช่ครับ
แล้วเราจะมีการช่วยดำเนินเรื่องไงบ้างให้พระเอก
จริงๆเราเหมือนอารมณ์เหมือนจะจับผิดเหมือนกันเนาะ
ใช่เรา
ในเรื่องเหมือนจะคอยแบบคอยดูว่าใช่ไหมว่าเอ้ยมันทำไมดูแบบแปลกๆนะ
คือพยายามจะบอกพระเอกอ่ะ
ใช่
ใช่ครับ
บอกกันอยู่ตลอดเวลา
ก็คือต้องดูในเรื่องอีกแล้ว
ต้องดูในเรื่องด้วยครับ
คือไม่อยาก spoil ก่อนไง เดี๋ยวไม่ไปดูกัน อยากให้ไปดูกันเยอะๆครับผม
ใจออกมาเยอะไหมในแต่ละฉากออกมาเยอะไหมต้องแบบว่าห้ามกระพริบตาอะไรเงี้ย
อยากเข้าห้องน้ำถ้าปวดท้อง
ทำไม
ออกเยอะ
ทำไมพี่
ออกเยอะ
อ๋อ
หลายซีน
แต่ตอนนี้พูดเยอะแล้ว
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม
ครับ
กลับเลยคนเดียวกลับคนเดียวเลย ฝากหนังเลย
มาเอ็กต้าด้วย ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ ถือว่าเป็นน้องใหม่เรื่องสุดท้ายคืออะไร เป็นน้องใหม่ฮะเหมือนมือใหม่หัดขับนะฮะแต่ยังไงมันก็ต้องมีโค้ชสอนครูสอนนะฮะ
เขาชื่ออะไรบอกเขาทั้งหมดเลย
ก็มีคุณเท่ง คุณเท่งนี่คือก็จะแนะนำนู่นนี่นั่นแก๊กนู่นแก๊กนี้ ก็ถือว่าหันไปแล้วก็เจอเขา แล้วก็อีกคนหนึ่งก็หัวหน้านาย หัวหน้านายหัวหน้าฟอร์ม แล้วก็ยังมีพี่ใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ ที่แบบว่ารู้แล้ว เขาบอกเขาเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ ก็คือเหมือนเป็นคนแบบ นั่งดูเราอะดูการทำงานเขาก็ปล่อยนะ เพราะเด็กเหมือนเด็กล้มเนี่ย ถ้าไปอุ้มเนี่ย มันก็ต้องไปอุ้มตลอด เพราะนั้นต้องดูอยู่นั่งดูเฉยๆก่อน
ต้องเข้าไปช่วยแหละ
ประคอง
หมายถึงว่าประคองมันเหมือนเราไป ติดใครสักคนหนึ่งติดผู้หญิงสักคนหนึ่งบางทีเราก็จะไปช่วยเตือนว่าเฮ้ยไม่มีลูกมีเมียแล้วนะ
พูดเพื่ออะไรวะ ติดผู้หญิงติดนางเอกเรื่องนี้
เขาเล่นดี
เล่นดีมากเลย ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
วันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับ ถือว่าน้องใหม่นะฮะก็บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องแรกที่กำกับเดียว
ครับ
ขอให้ไปดูกันเยอะๆนะครับ
มันเป็นทางเลือกนะครับ ซึ่งว่าทุกคนต้องเลือกนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้คนไทยเสพข่าวเยอะมากเลย แล้วก็เป็นข่าวที่ผมว่ามันเครียดอ่ะ หาเวลาว่างสักวันหนึ่งพาครอบครัวมาดู นากรักมาก มากมากมาเรียกรอยยิ้มจากท่าน เรียกรอยยิ้มจากครอบครัวแล้วครับ ผมว่านี่เป็นทางเลือกนะฮะ ละเว้นเสพข่าวสักวันนะครับ มาชมนะครับผม
ดูเสร็จแล้วก็ไปกินกาแฟโหน่งคอฟฟี่ไปกินบะหมี่โหน่งชะช่าขนมจีนแม่มาลา แล้วก็อะไรนะหม่ำอะไรนะ
มันเจ๊งไปแล้วครับ
หม่ำตำหูแตก
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ